อ่า
แก้มือนะ
เออ
อ่า
สามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยมก็เจอสี่เหลี่ยมเข้าไปแล้ว
สามเหลี่ยมมา มา
อ่า
มา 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 มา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 
อ่า
ต่อเลยบ่วะ
ต่อเลย
เราสิกินทางใดเนาะเอามากิน
อ่า
เอ้ย
กินมาอย่าลีลากินมา
เอ้ยกินมาเอ้ยเคยกินทางนี้วาม
เออกินมาทางนี้ไปทางนี้บาดนี้ แล้วแต่เจ้าไปเขาบาดนี้เขาฮอตพุ่น
แล้วแต่เจ้าแหละเนาะ ไปแล้วเนาะ
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ไปนี่ก็บ่เสียหายนะสิเฮ็ดนี่นะ
ไปก็ไม่เสียหายนะ
ถึกถึก
เขาไปกินบุญเขาไปกินบุญเขาไปกิน
บ่บ่ข่อยสิยิงนี่นะ
อย่ามายิงอย่ามายิงเสียเข้าไปเลย
บ่ได้ ไปซะไปไปโอ
ของพี่อ่ะ
้
ไ
ของพี่อ่ะ
ยตาย
ปเข้าฮัด
ของพี่อ่ะ
สองพี่เลยเนาะเอาที่ละ
สองสาย
ต่อทีมก็ใส่นี่เลยเนาะ
อืม
ให้กินพูดก่อนเลยเอา
อ่า
ไป
เอาให้
ตาม
อ่า
กิน
คำขอ
ตามคำขอ
ตามคำขอหนุ่มเชียงใหม่
ตามคำขอ
ตามคำขอมา
ตามคำขอนุ่มเสียงไหม
อ่า
นุ่มเสียงไหม
กินสอง
อ่า
ไป
ไปไป
ไป
เอ้ยแม
ไปฮอด
เดี๋
่
สองเสมอ
ยวเดี๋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 ยว
เอาเอากักไว้กักไว้
ไปนี่ละ
ไปนี้
จะไปใสจะไปไหนรอด
อ่
ไปใส่ในรอด
จะไปไหนรอด
จะไปในรอด
จะไปไหนรอด
เอา
โอ้
โอ้
ย
จะไปไหนรอด
ย เอา
โอ้
เอ้ยว่างมาโอ้ยเห็นบาป
ย
ไปไหนล่ะ
แล้วเนี่ย
แกมือแกมือให้แกมือ
เข้ามา
เอาแก้มือนะ
ดิแก
เอ้ยขอแก้มือนะ
เออเอา
แก้มือนะ
ขอแก้มือแน่เอาแก้ว
แก้มือนะ
ขอแก้มือนะ
เดี๋ยวเมามัดบ่นี่
เออซีดแล้วซีด
บ่เมา
บ่บ่
แล้วซีดแล้ว
โอ้
ซีดแล้ว
โอ้ตาย
บ่เมาบ่เมา
ไม่มีเลือดแล้ว
เอาอีกแล้ว
ฮะเอาเลยบ่เอาแท้เนาะเนาะ
คือในเสียงขานอกเสียงเจ้าคือเงียบไง
เออ ฮะ
เงียบครับว่าถึงเขาอัด
เอาแท้เนาะ
เลือดบ่มีเลือดแล้วมือเนี่ย
แล้ว
เอาแท้ห้อง
เดือดแล้วเดือดแล้วอ๋อ
เออเอา
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
ไป
เอ้ยดวงแน่ดวงแน่
ไป เฮ้ยใครจะกินที่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้ได้ได้เฮ้ย
เอาเลยบอกว่า
เฮ้ย
เนี่ยเขากินพระโตนี่แหมเขากินนี่แหม
เอา เอา
เอาเรากินคืน
กินรอดไม่ออกกันน่ะเขา
เฮ้ย
อ่า
ได้เปรียบอยู่แหม
เฮ้ย
ไป
เออ
ไม่เห็นฐานท่านได้
ไป
เขากินนี่เขากินนี่กินคอเรา
อ่า
บอที่
โอ้ ย
บ่เท่บ่
บอที่
บ่เท อิหยังก่อน
เขากินมาเขากินเลย
มันบ่เทบ่
ไปนี่ก่อนบอที่นี่สิกินฟรีนี่
ไหลไปไหนเนี่ย
เข้าห้อง
ร้าน
ไปกินอีกไปอีก
ไปอีก
ไปอีกเขากินนิบบ้านนี่กินก้อย
ไปบาดนี้
กินก้อยบ้านนี่กินก้อย
เอาตายให้ให้คัก
ตายแล้วบ้านนี่ตาย
ให้คัก
เอา
ไป
ให้คัก
ไปไหนไปไหน
ไป
เขามานี่
เอาเอา
เขาไปกินบุญละ
ไปนี่ก่อนนะ
ไปก่อน
ไปไหนแล้วบัดเนี่ย
ไปไหน
ไปไหนรอด
ไปไหนแล้วบัดเนี่ย
ไปไหนรอด
ไปไหนรอด
เออ
มึงเจ็บไปไหน
เออ
ไป
ตัวอัดเลยเด้เนี่ยตัวอัดเลยบ่มีหมุงยางเลยเด้
รอด
บอบอ
เฮ้ยไปฮอดอยู่แล้ว
เนี่ยเนาะ
เราสิมาเนี่ยโอ้เราสิไล่กิน
แล้วนะ เฮ้ย
เอาเอาเอาขู่กับแม่เดินแม่มาสิ
เราสิกินฟรีเด้
เดินมา
เออ
โอ้ยเอาดิจังมวนดิมา
มวน
เออมวน
เอ
ทำพานบ่ไปบ่
ไป
อ
กินตัวนี้ก่อนโอ้
กินเอาทีละลีลากินบาดนี้นั่น
เอาว่ะ
เอาทีละลีลา
เอา
ก็เหลี่ยมเล่าซานเอ้ย
เอา เอออีกอ่ะ
เฮ้ยตาย
อีก
อีกอ่ะ
อีกจานเนี่ยมาหน่อยเอาเอาจะได้เล่าโอ้ย
เอาเสียงดังเสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตาหนึ่ง
เสียงดังหน่อย
เออ
สามเลยดิ
เออสามแล้วอีกตาหนึ่ง
อ๋อ
ขอแก้แน่ดังๆเอ
ขอแก้แน่
เออ
อ
เอาสิยอมไหมดอกตาเหนียว
บ่บ่ยอมออกมาเลย
อย่ายอมอย่ายอม
เออเอามาโลด
ออกมาเลยสุด
เอาจริงๆเลย
เออ
ฝีมือ
เออ
จัดหนักๆมาโลด
จัดหนักๆมา กักเขาออกมาวาม
เขากินนั้นเขา
เริ่ม ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
กักเขาออกมา
เข้ามานั่นละ
บ่
ไป
เออ
ไป
เอา โอ้เปลี่ยนหมากแล้วมือเนี่ย
ไป
ไป
เปลี่ยนหมากแล้วโอ้
อย่าให้เราได้เปรียบด้วยเฮ้เฮาสู้บ่ได้เลยเด้ผู้เดียว
ตายแล้ว
เต็นแล้วได้ไงลูก
เออลุกขึ้นเก้าอี้เลยเด้อเดี๋ยว
เออ ลูกเก้าอี้ฟอนเลยเนี่ยเสียได้เลยเฮา
ไป
โอ้ล็อกสองแล้ว
ล็อกสองเฮากินสองก่อนเฮาออกก่อนบ่ได้เปรียบ
โอ้ ย
ต่อคือเอาแหละต่อตรงนี้ นั่นแหละ
ใจ
เอ้
เอ
ย้
ย
สองกินสองความกินสอง
กินสอง
อ่า
ความกินสองความ
กินหนึ่งกินสามเลยกินสามเลยกินสามเลยป่ะเนี่ย
กินสอง กินสอง
อ่าอ่ากินไทย กินกินไทย
กินหนึ่งอ่ะคันกินหนึ่งก็ได้เปรียบ
อ่า
นั่นแหละกักไว้
ตาจ๋า ตาจ๋านะ
อืม
อืมงานทีละสองเลย
เออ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 
เออ
ตาจีมา
เออ
เข้าไปเข้าไปกินบุญ
หาไปกิน
หนี
กิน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 
นี่ นี่นี่มานี่มา นี่นี่นี่ไป
เออเออ กินคืนได้บาดเดียวเอา
เฮ้ย มากิน
เขากินเลย
โอ้หมาเขาคือตำเลยวะ
เขาฮอตเขาฮอต
หมาเขาคือตำเนี่ย
เข้าฮอตไป
เขาหัดไป
เราเอาแท้แล้วเด้บ่เนี่ย
เออเอาแท้แล้วบาด
ต่อทีม
มีเสียงแล้วบาด
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเก้าอี้กันแล้ว
ไล่กินสองรถนะ
แล้วเต้น
ไล่กินสองรถนะ
เอาเอา
เอาเอาเอา
ฮะ
เอาบาด
เขาเขาไม่กิน
เอาแล้วเอาแล
อีกแล้ว
เอ้าเอากินพี่อีกอ่ะ
วพลิกอีกแล้วกิน
เฮ้ยถ้าคอยเขานี่เลย
ไปฮอตได้นี่ฮอตได้นี่
เขาเขาเขาเนี่ย
อืม
ไป
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถ้าเขาเนี่ย
เข้าฮอตไปเลย
เขาฮัดไปเลย
เออเออเข้าไปเลย
เข้าฮอตไปเลยมาเก้านี่
เอา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เขาฮัดไปเลย เขาฮัดไปเลยหมาเก้า
ขา
อืม
เนี่ย
ตามแม่นี่
ขาฮอต
ให้ขาตีล่ะ
บ่เบิด
หาบ่เบิด
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวจับเก้าอี้ก่อนทรงเป็นศาสนาวะ
เอ้ยชนะ
มันจะได้ขึ้นเต้นแล้วบ่
เอ้ยปึ๊บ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 
มากเลยสามสี่
เอามา
โอ้สับล่างฮอตมันอยู่ตานี่ให้ได้เด้อ
มานี่ มา
ยังไงแม่
มานี่มานี่
โอ้ยเริ่มล้วนแล้ว
เห็นน่ะเห็นน่ะเห็นน่ะ
มานี่มานี่
ฮึบฮึบ
ฮึบฮึบฮึบมานี่
สอง
คันเพียแต่นี่บ่เลยเด้อพ่อใหญ่เจ้าอ่ะ
อ่า
ชี้ตาลวดอ่ะ
อืม ทำยังน่ะ
เอา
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 ขาซื่อๆก็ชนะแล้ว
เอาใส่ขาใส่ น่ะ ไม่กล้ามาเขาจะมาไม่กล้ามาเราต้องมานี่ก่อน
เอาเบี้ยขาวฮอตก็ได้ตัวฮอตตัวนึงนะ
เออ
บ่ได้บ่ได้
มาเดี๋ยว
ไหนดิ
ไปนี่ไปนี่
สองตัวนี่แหละ สองตัวเดินไปเดินมาอยู่นี่
เบิดมือแล้วมือนี่
เว้ยคำคำมาเล่นก็ออกซะสองตัวนี้
เนาะ
นั่นเนาะ
เดินตั้งมาอันนี้เลย
ยังเอา
ขาแล้วก็แล้วว่าหั่นน่ะขาตัวใดก็มีขาทำเก่าเหรอรถแรกก็ชนะแล้ว
จะเป่าขาใจเย็นก่อน
ไปแล้วเอ้า
มาเกาเออ แตะ
นี่
อ่า
เออแบะมองเกาเวลีตัวละ
มาเข้าเนาะ
อืม
เขาขารถเสียเสียเวลา เออ
ตายเมื่อสบายนี้ ยังชิยางอยู่ลองถอยมาดิ
เอาเอาเอาอยู่ตานี่ว่าแม่นบ่
เออขาทิ้ง ขาเออไปโหลดไปโหลด
เอาแพ้เลย
โอ
เฮ้ ย
เฮ้ย
ตัวขึ้นมาตาพุ่นอีก
แพ้เลยบาดเนี่ยเออ
โอ้สีตาแล้วพ่อใหญ่
สีตาแล้วสีตาแล้ว
แ
ตามพี่ไหนเจ้า
ไง
ม่นบ่
อยู่ตานี่จะเอาไปตาหุ่นไหนน่ะ
เออเออ
แม่นบ่เอาไหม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 
พ่อไปนี่
เออ
เอาไหม
แล้วมันได้แผลวะ
ที่ตาวะ
คือสิให้เด้อล่ะ
บ่ให้เอาเอา
เอ
บ่ให้นะ
อเออ
บ่บ่ให้
บ่ให้บ่ให้
เออ
เอา
ไม่ได้บอกอะไรบอกแต่เราอะ
พวกขาน้องห้ามนะวันนี้
เออหาน้องอามเลย
ขาน้องห้ามนะ
เออขา
เออ
อย่าให้บาปเลย
น้องห้ามเลย
เออ
อย่าให้บาป
อย่าดิ
บ่ให้บาปบ่ให้บาป
บ่ให้บาป
เออ
เออ
เออขาน้องห้าม
อย่าให้ได้
เออ
เออบ่ให้
เอออย่าแอมแปะเด้อ
บ่ยันเมื่อตัวแรกเปล่าไว้เอาอยู่
เออ
เอออย่าแอมแปะเด้อ
เอออย่าแปะ
ครูเรากับคุณ
เออ
อย่าแปะ
เอาจริงแล้วบาดเนี่ยเอา
อย่าแปะ
ขานอกบ่ยุ่งแล้วเอาเบิ่งเอาเบิ่งกันเอา
เออเอาขาน้องหามเลยเด้อเดี๋ยวจะเฮ็ดเด้อ
อย่า
ยาว
เออ
หามยุงเลย
อย่า
บ่ปากบ่ปากเชื่ออย่างเดียว
ขาน้อง
เออเชื่ออย่างเดีย
เออ
เอ
เอ
อ
วเชื่ออย่าง
อโมโห
เอาดิล่ะ
เดียว
ไม่ขึ้นน้ำตาไหลอะนี่
เอ
เออ้
ยบ่ให้
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเออ
ขึ้นน้ำตาไหลเลยวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปพี่บ้อง
เอาเอาเอาบอยแปะเลย
ไปพุ่น
ต่อเออต่อ
เอา
เอ้ย
เลย
อืม
สิบ่ฟรีบ่
อ่า
เอ้
เฮ้ยถึงอีกแล้ว
ย
มันฟรีบ่วาม
เออ
มันฟรีบ่วาม มันฟรีบ่ไปหันบ่หันเอ้ยบ่เก่าที่นี่มาเก่าตัวนี่
กินสองเฮ้ย
ว้าว้าคือเป็นนั่นเอาเหลี่ยมเอาแขนไปบังเหลี่ยมไว้อ่ะ
พอพอพอ หาตาแล้วพอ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 เอาแขน